นิสัยผู้มีบุญมาก คนกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ต้องห้อยพระ แม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคุ้มครอง ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ นิสัยผู้มีบุญมาก คนกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ต้องห้อยพระ แม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคุ้มครองเรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ คนกากบาทกลางฝ่ามือ คนประเภทนี้ไม่ต้องห้อยพระ พบวัตถุมงคล แม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านยังคุ้มครอง วัตถุมงคลจำเอาไว้ เมื่อเราไปบูชาก็ดี นำไปแล้วได้บุญวาสนาครอบครองก็ดี จะมาทำปฏิกิริยากับวันเดือนปี กับธาตุขันธ์ให้เรามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ถ้าเรามีแล้ว มันไม่ได้ทำให้เราเปลี่ยนไปในทางไหนเลย นั่นเรียกว่าวัตถุอัปมงคล ถือว่ามันไม่ต้องวาสนากัน ของจะดีและศักดิ์สิทธิ์ มันอยู่ที่เรามีความเชื่อและศรัทธาในสิ่งนั้น หรือไม่ ถ้าเราไม่เชื่อไม่ศรัทธาในสิ่งนั้น สิ่งนั้นมันก็จะไม่มีความศักดิ์สิทธิ์อะไร นั่นความศักดิ์สิทธิ์มันเกิดจากตัวเราเสียก่อน แล้วเมื่อเกิดความศักดิ์สิทธิ์แล้ว จากตัวเราบวกกับสิ่งที่เราได้ครอบครองนี้แล มันถึงจะทำปฏิกิริยากัน เขาเรียกว่ามันจะหนุนกัน เกื้อกูลกัน รวมกันเป็นหนึ่ง แล้วจะมีอำนาจมหาศาล ถ้าเราหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วัตถุมงคลอย่างเดียว แต่เราไม่มีสิ่งมาร่วมด้วยแล้ว มันก็จะเกิดพุทธคุณปาฏิหาริย์อะไรไม่ได้เลย มันต้องเกิดจากเราส่วนหนึ่ง ของที่เรามีส่วนหนึ่ง ถ้าไม่งั้นแล้ว มันก็จะเป็นของตาย ไม่ใช่ของเป็น แม้เราไม่มีวัตถุมงคลอะไร แต่เรามีองค์ภาวนาก็เท่ากับเราแขวนพระสมเด็จ ดังนั้นฉันจึงบอกว่าไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลอะไรก็ดี ที่ถูกต้องด้วยอธิษฐานมาแล้ว ด้วยครูบาอาจารย์นี้ ย่อมมีอำนาจความศักดิ์สิทธิ์ในพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แต่ถ้าเราคิดว่าศักดิ์สิทธิ์แล้ว ด้วยอำนาจแห่งศีล คุณงามความดีในพระรัตนตรัยที่เข้าถึงแล้ว ก็หาต้องมีวัตถุมงคลอะไรอีก ถ้าจิตเรายังไม่มั่น ยังไม่ถึงพระรัตนตรัย การที่เราห้อยพระหรือห้อยวัตถุมงคลนี้ จึงเป็นสิ่งที่ควรกระทำ เพราะเราไม่สามารถรักษาจิตได้ตลอดเวลา นั่นวัตถุมงคลทั้งหลายจึงเป็นสิ่งที่เตือนใจว่าเรานั้นต้องทำความดี อย่าประมาท มนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของโลก เป็นส่วนหนึ่งของดิน น้ำ ลม ไฟ เมื่อโลกธาตุมันแปรปรวน มนุษย์ก็แปรปรวน แต่ถ้ามนุษย์มีศีลแล้ว มันจะเริ่มเป็นปกติ ทีนี้เขาถึงว่าจะแยกจะจำแนกธาตุนั่นเอง ให้เราพิจารณาว่าคนประเภทเดียวกันอยู่ด้วยกันได้ไหม อันนี้ไม่แปลกเลย จำเอาไว้ แต่ถ้าคนที่มันไม่ใช่ประเภทเดียวกัน ธรรมธาตุแบบเดียวกัน อยู่ด้วยกันยากไหม คนดีก็ไม่อยากอยู่กับคนชั่ว เข้าใจหรือเปล่า หากคนชั่วไปอยู่กับคนดี ที่รู้เท่าทันหมด อยากจะอยู่ด้วยไหม ก็อยู่ไม่ได้อีก คือหลอกไม่ได้ แล้วนั่นไอ้เรื่องธรรมธาตุ ถ้าเราอยู่ใกล้ใคร แล้วเรามีความเจริญ มีความดี อันนั้นเรียกว่าธรรมมันมาหนุนกัน ถ้ามันหนุนกัน ถ้าเราไปอยู่ใกล้ใคร แล้วความดีเรามีความเลื่อมใสลง จิตใจเราคล้อยไปตามทางอกุศลอย่างนี้ แต่ถามไปว่าไปโทษเขาได้หรือเปล่า ให้ดูกลับมาที่ตัวเราเองว่าอินทรีย์เรามันอ่อนธาตุเรามันอ่อน หรือว่าคือเรามีจิตมีต้นทุนของเราอยู่แล้ว พอไปเจอธรรมธาตุเดียวกันอีก มันจึงไปเพิ่มพูนไปเข้าทางกัน เหมือนคนที่เขามีธรรมธาตุที่ดีแล้ว ไปเจอบุคคลที่ดีอีก มันก็จะยิ่งเสริมกันเข้าไปใหญ่เลยทีนี้ นั้นเขาจึงบอกว่าเขาจะแยกธรรมธาตุแยกธาตุเขาแยกด้วยอะไร โลกจิตวิญญาณเขาแยกด้วยอะไร แยกด้วยศีลเพราะศีลนี้เป็นเครื่องกั้นเป็นเครื่องคัดเป็นเครื่องกรองเป็นเครื่องรองรับก่อนจะเข้าสู่สมาธิเข้าถึงความสุขเข้าถึงความดีตั้งมั่นอยู่ในสวรรค์ตั้งมั่นอะไรก็ตามจะไปพระนิพพานจะไปพระอริยบุคคล ต้องผ่านจากศีลทั้งนั้นต้องคัดกรองก่อนเข้าใจหรือเปล่าดังนั้นแล้ววันพิพากษาโทษนี้แล้วบุคคลที่มีศีลไปในทางกรรมอันใดก็จะเรียกว่าถูกพิพากษาหรือเรียกว่ากรรมนั้นจะถูกเปิดออกแต่ต้องดูว่ากรรมใดของใครนั้นมีธรรมเป็นเครื่องรับ เป็นเครื่องรองรับบ้างหรือเปล่า มีธรรมเป็นเครื่องอยู่หรือเปล่ามีความสำนึกหรือเปล่า มีความละอายมากเพียงใดอย่างนี้อย่าโทษฟ้าโทษดินโทษบุคคลนั้นบุคคลนี้ให้กลับมาเพ่งดูโทษในตนเองแล้วล่ะ ในกรรมชั่วให้ละในกรรมชั่วนั้นเสีย นั่นแลยังพอแก้ไข ที่จะสมานผล เรียกว่าไม่ให้ติดเชื้อได้ไอ้คำว่าติดเชื้อ ที่บอกนี้หมายถึงว่าถ้าเรานั้นไม่หมั่นตรวจดูแลจิตของตัวเราเองและไปพาดพิงโทษคนอื่นเขาอีกก็จะไปติดเชื้อแล้วเอาเชื้อมาติดของตัวเอง นี่เรียกว่าเป็นการเพิ่มกรรมเพิ่มโทษ นั้นขอให้จำไว้ว่าในวันพิพากษาเขาจะคัดแยกด้วยศีลศีลนี้เป็นเหตุปัจจัยให้มีโภคทรัพย์สมบัติไปสู่สวรรค์ให้ไปสู่พระนิพพานได้ คือมันเป็นฐานรองรับความดีทั้งปวง ดังนั้นแล้วเมื่อเรามาเจริญศีลมาภาวนามาเจริญปัญญาขอให้จงละอกุศลในจิตเพราะถ้าเมื่อใด อกุศลเกิดขึ้นแสดงว่าใจเรานั้นยังไม่ได้ละอย่างแท้จริงมันเป็นแค่การกล่าวถึงกล่าวขึ้นมาแต่ยังไม่ถึงในธรรมถึงจิตเรา ยังไม่ถึงเหตุ เมื่อยังทำให้ไม่ถึงเหตุ ผลยังมีอยู่ไหม ผลยังมีอยู่ เชื้อ ลูกหลาน เหลนโหลน มันยังมีอยู่ แต่ถ้าเราดับที่ใจ และดับที่เหตุได้ ผลจะเกิดขึ้นหรือเปล่า ผลก็จะดับเหมือนกัน เข้าใจหรือเปล่า ถ้าดับแล้วใจก็จะวางได้ วางอุเบกขา วางเฉย คือไม่ยุ่งไม่สนใจ ไม่สุงสิง ปล่อยวาง ใครจะพูดยังไงก็ปล่อยเขาไป นี่เราวางแล้ว วางแล้ว คือไฟเราดับแล้ว ไฟโทสะดับแล้ว ความอาฆาตดับแล้ว ความริษยาดับแล้ว แต่ใครยังไม่ดับนี่ เราบังคับเขาไม่ได้ เมื่อเราไม่มีไฟแล้ว นั้นแล ใครจะเอาไฟโยนใส่เรามากเพียงใด ก็เผาเราไม่ได้ เพราะเราไม่มีเชื้อแล้ว แผลเราหายแล้วนั่นเอง แต่ถ้าแผลเรายังไม่หาย ถ้าเขาขว้างป่ามานี่ นี่กรรมมันจะเกิดจากอะไร เขาเรียกว่าธรรมลง ก็เกิดขึ้น นี่สำคัญ มันดูแลจิตของเรา ดูว่าเรามีบาดแผลไหม ถ้ามีบาดแผลนั้น เรียกว่าศีลเรามันชำรุด มันมีช่องว่าง เราจะปะชุนอย่างไร ตอนนั้นไม่รู้จะทำอะไรได้ ที่ทำได้ก็คือกำหนดสติที่กายก่อน สอง ภาวนาลงไป กำกับลงไปว่า พุทโธ อยู่กับผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานเสีย นั่นเรียกว่าหลุมหลบภัย เพราะถ้าเราไม่อยู่ในหลุมหลบภัยเมื่อไร บาดแผลเราติดเชื้อได้ง่าย อกุศลในจิตก็ผุดขึ้นมาอีก แรงอาฆาตพยาบาทก็เกิดขึ้นมาอีก ทีนี้พอมันเกิดขึ้น แล้วเกิดอย่างไร แผลมันก็จะร้อน แผลมันร้อนและเป็นยังไง สมานยากเลยทีนี้ คือจิตมันฟุ้งซ่าน รำคาญไปหมด ความดีที่เกาะเกี่ยวอยู่ ยากไหม จิตตั้งมั่นได้ยากไหม ทีนี้มันฟุ้งซ่าน วุ่นวายไปหมด ทำอย่างไร ต้องล้างลมเสียออกก่อน อย่างที่บอกไว้ เดินลมปราณ เขาเรียกว่า รักษาแผลภายใน ต้องเดินลมปราณ ล้างลมเสียออกจากปอด ล้างวิญญาณ วิญญาณที่ไม่ดีออกไป จนเมื่อจิตเราโล่งสบายนั้น แล้วค่อยกำหนดคำบริกรรมลงไปกำกับ ที่ลิ้นปี่ก็ดีว่าพุทธลงไปสุดที่ท้องน้อยว่าโธ เพราะว่าเมื่อใดเราระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระพุทโธ ธัมโม สังโฆ แล้วจิตเราจะมีความสว่างวาบ เกิดปิติในใจนั่นเอง นี่เรียกว่าเราเหมือนได้เรียกให้พระพุทธองค์ท่านช่วย คือเรามีสติคอยดึงรั้งไว้ เพราะในแดนสามโลกธาตุ วิญญาณทั้งหลายนี้ เมื่อเราเจริญหรือเมื่อเราระลึกถึงพระพุทโธ พระธัมโม พระสังโฆ จะเกิดแสงสว่างสีทอง ครอบกาย รัศมี ในกาย ในจิตเรา ไอ้พวกมารทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อมันได้เห็นแล้ว มันจะมีเข้าใกล้ นั่นแสดงว่า เราจะมีรัศมีแห่งธรรมนั้นปกคลุมอยู่รอบ เขาถึงรีบบอกว่าทำไมมนุษย์อาจจะมีที่เฉพาะสยามก็ดี เขาจึงให้เรายึดติดสิ่งที่เป็นมงคลก่อน ดีกว่าไปยึดในสิ่งที่เป็นอัปมงคล เช่นเป็นวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์บ้าง ที่เขาอธิษฐานจิตเสกไว้ด้วยพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณไว้ ให้เกิดมีแสงสว่างรัศมี เพื่อคุ้มครองกายสังขารเรา ทีนี้ก็ต้องดูว่าวัตถุมงคลเหล่านี้ มันเป็นมงคลจริงหรือเปล่า เป็นมงคลอย่างไร เป็นมงคลว่าคนที่เขาเอามาสวมใส่แล้ว เขามีศรัทธาหรือเปล่า ศรัทธาในความดีหรือไม่ ถ้ามีศรัทธาในความดี มีศรัทธาในการปฏิปทาของครูบาอาจารย์แล้ว เขาเรียกว่าจิต มันจึงตั้งมั่นได้ มีความเชื่อมั่นได้ อย่างนี้เมื่อเราได้สวมใส่ ใกล้วัตถุมงคล อันมีกายสิทธิ์แล้ว เป็นยังไง มันทำให้จิตเรามีความสงบ ช่วยป้องกันภูตผี สัตว์ร้าย ทั้งหลาย คุณลมคุณไสย อย่างนี้ แต่ไม่สามารถช่วยให้วิบากกรรมลดลง จำไว้ เพราะกรรมนี้ แม้แต่พระองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ไม่สามารถแก้หรือตัดให้ใครได้ แต่สิ่งเหล่านี้ วัตถุมงคลเหล่านี้ จะไปช่วยเตือนใจ ไม่ให้เพิ่มทำกรรมชั่ว สิ่งเหล่านี้ที่มันจะเกิดขึ้น ก็คือช่วยเอาไปคุ้มครอง คนที่ดี ผู้มีศีลมีธรรม ไม่ให้เกิดความเดือดร้อน หรือชิบหายจากภัยทั้งหลายนั่นเอง คนกากบาทกลางฝ่ามือ ตัวของท่านนั้นได้ทำตามที่เราว่ามาแล้ว ตัวของท่านจะไม่มีทางลำบากอีกต่อไป และคนที่มีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่เทวดาลงมาปกปักรักษา และคอยช่วยเหลืออยู่ จึงทำให้คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ นั้นได้รับสิทธิพิเศษกว่าคนอื่น ลองทำตามดูนะคะ ใครที่มีเส้นกากบาท ชีวิตของท่านจะไม่มีทางลำบากอีกต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ และถ้าหากคนกากบาททุกท่านนั้นเป็นคนดี รักษาศีล ถือศีล ภาวนา ทำบุญทำทาน ให้ทานแก่คนผู้ยากไร้ เชื่อเถอะค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ ย่อมอภิบาลคนดี หากเราเป็นคนดี ตกน้ำก็จะไม่ไหล ตกไฟยังไงก็ไม่ไหม้ มีบุญบารมี อานิสงส์ผลบุญของท่าน จะน้อมนำท่านไปสู่ผู้คนที่ดี อยู่ในสังคมที่ดี ปราศจากหมู่มาร คนพาล และคนไม่ดี เพียงเท่านี้ ชีวิตของท่านก็จะประสบความสำเร็จ พบเจอแต่สิ่งที่ดี ไม่มีความทุกข์ จากนี้ไปจนนิพพาน สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี มีแต่ความสุข หายจากโรคภัย เงินทองไหลมาเทมา เทวดาคุ้มครอง เดินทางปลอดภัย หมู่มารนั้นอย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเทิน ท่านผู้ฟังคะ พระพุทธองค์ตรัสว่าเชื่อหมดก็เป็นบาป ไม่เชื่อก็เป็นบาป ท่านจึงให้เชื่อเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก่อน จากการใช้เหตุผลหลายอย่างมาประกอบรวมกัน รวมถึงถามผู้มีจิตญาณภาวนามาดีแล้ว ที่เราเชื่อใจท่านว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นจริงหรือเป็นเท็จ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทิน สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดู เพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดี นำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนลขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ